ตอนเมืองทรอยในความฝัน จากตำนานที่เขียนขึ้นโดยเฮเมรอส ในสมัยก่อนในอดีตกาลนานแสนนานมาแล้ว ได้มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างกรีกกับทรอย สาเหตุก็เนื่องมาจากเจ้าชายของทรอยได้ไปลักพาตัวราชินีแห่งกรีกคือเฮเลนไปและไม่ยอมส่งคืน สงครามที่รุนแรงจึงเกิดขึ้นและยืดเยื้อนานเป็นเวลาทั้งสิบปี ทหารกรีกข้ามทะเลมารุกเมืองทรอย แต่ก็ทำอะไรปราสาทแห่งทรอยไม่ได้เลย ในขณะนั้น วีรบุรุษแห่งกรีกโอดิซุส ได้สร้างม้าไม้ขนาดมหึมา และแอบเข้าไปซ่อนอยู่ข้างในพร้อมด้วยลูกน้อง จากนั้นสั่งให้กองทหารกรีกถอยกลับไป เมื่อทหารกรีกกลับไปแล้วบรรดานักรบแห่งทรอยต่างปิติยินดีลากม้าไม้เข้าปราสาทดื่มสุรา ฉลองชัยชนะกัน เอาเลยดื่มให้เต็มที่ กลางดึกคืนนั้นพวกโอดิซุสและทหารกรีก ก็ได้ลอดออกมาจากม้าไม้เปิดประตูปราสาทด้านในแล้วเรียกพลพรรคที่อยู่แอบซ่อนเข้ามาภายใน จากนั้น สงครามจึงรุนแรงขึ้นอีก และแล้ว ปราสาททรอย ก็ต้องเสื่อมสลายไปในกองเพลิง
ไฮลิชุริมัน คุณใช่ไหมที่ชื่อชุริมันนะฮะ
ใช่แล้วครับผมผมเองฮะ ไฮริชชูริมันเกิดที่เยอรมันปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง เขาหลงใหลในเรื่องสงครามทรอยของโฮเมรอส ที่ได้เป็นของขวัญคริสต์มาสเมื่ออายุได้แปดขวบ
อืม น่าสนใจ
ไฮริส เสียใจนะมันเป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นมานะลูกเอ้ย
เออแต่ว่าเขียนอย่างละเอียดอย่างนี้เชียวนะครับ จะใช่เรื่องแต่งขึ้นเหรอ
ใครๆก็พูดแบบนั้นทั้งนั้นล่ะ
โฮเมรอสต้องเขียนเรื่องจริงแน่ๆ ก็เขียนเหมือนอย่างกับตาเห็นเลยทีเดียว เรื่องจริงแน่ๆครับคุณพ่อครับ
<laughs> ก็มันเรื่องแต่งนะลูก
ดีละ ผมโตขึ้นเมื่อไหร่ผมจะหามันให้พบให้ได้เลยร่องรอยปราสาทที่ถูกเผานั่นน่ะ ผมจะต้องทำให้ได้
<laughs> ใช่แล้วล่ะครับ จริงๆครับไม่ว่าใครก็จะพูดยังไงนักวิชาการท่านไหนจะหัวเราะยังไงผมก็เชื่อแน่ว่าคุณคิดถูกแน่ๆเลยล่ะครับ
ตอนนี้ฉันกำลังคิดว่าหุบเขาที่มีชื่อว่า บุนาบาชิแห่งนี้อาจจะเป็นซากปราสาททรอยก็ได้
ครับใช่แล้วครับ ทรอยในตำนานของโฮมารอสจะต้องเป็นที่นี่แน่เลยครับขุดดูเถอะครับต้องพบปราสาทแน่เลยครับและที่นี่ก็จะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงขึ้นมาทันทีเลยทีเดียวแหละครับเชื่อผมนะครับนักท่องเที่ยวจะต้องแห่กันมาดูและเงินทองก็จะไหลมาเทมาอย่างกระเทน้ำเทท่า ฮ่าที่ใต้เขาแห่งนี้มีปราสาทที่หลับไหลมานานถึง สองพัน ปีโอ้อยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเลยแล้วถ้าเจอขุมสมบัตินี่ก็ยิ่งดี
ตามที่โฮเมรอสบอกนะใต้ปราสาทเนี่ยมีแม่น้ำไหลผ่านด้วย
แม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำดูซิว่าจะมีไหมฮะ เฮ้ เฮ้คุณชิริมันแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำครับแม่น้ำอยู่ทางนี้พบแล้วพบแล้วครับ พบแล้วปราสาททอยจะอยู่ที่หุบเขานี่แน่ๆเลยฮ่าต้องอยู่ที่นี่แล้ว
แม่น้ำสกามันเดลเป็นแม่น้ำใหญ่มาก และยิ่งไปกว่านั้นนะถ้าที่นี่คือทรอยทางทิศใต้ก็จะต้องมีเขาอีดะยืนตระหง่านอยู่ และส่วนทางด้านทิศเหนือมองเห็นทะเล เฮเลสปอน
ทะเลเห็นทะเลแล้วชายโยทะเลทะเลอยู่นี่ทะเลฮ่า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 
มันไกลเกินไปนะ
อ่ะ
โฮเมรอสบอกว่าทหารกรีกเดินทางไปถึงทะเลในวันหนึ่งแล้วก็กลับได้ถึงสามหนเลยนะ ทะเลนะอยู่ไกลเกินไป ถ้าอย่างนั้นไม่ได้ละไม่ใช่ละไปที่อื่นเนี่ย
อ่ะที่นี่ไม่ได้เหรอโอ้โถ แล้วที่นี่ล่ะ
ดินแฉะนะโฮเมรอสก็กล่าวไว้ว่า
อ่าที่ทรอยมีน้ำพุใหญ่ๆอยู่สองแห่ง น้ำพุน้ำพุนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ย นี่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 
สามสิบเอ็ดสามสิบสองมีถึงสามสิบสี่แห่งนะ ไม่ใช่สองแห่งเท่านั้นนะสามสิบสี่แห่งมากเกินไปอ่ะ
มีมันก็จะดีกว่าไม่มีไม่ใช่หรอครับโอ้ย
แสดงที่นี่ไม่ใช่ทรอยหรอกไปสำรวจที่เขาอื่นกันดีกว่านะ
ชชช หน่อยแน่ทรอยนะคงจะไม่มีจริงซะแล้วละมั้ง โฮเมรอสเนี่ยคงจะกูเข้าไปเองทั้งเพเจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจ
ชุลิมันนั้น เมื่อเป็นเด็กเล็กๆนะยากจน วันหนึ่งเขาทำงานถึงสิบสี่ชั่วโมงเรียนภาษาต่างประเทศด้วยตนเองเรียนประวัติศาสตร์และโบราณคดีด้วยตนเองทุกอย่างนั้นก็เพื่อที่จะเตรียมไว้สำหรับค้นหาทรอยนั่นเอง ชีวิตของชุลิมันทุ่มเทให้กับการทำความฝันเมื่อวัยเยาว์ให้เป็นความจริง เมื่อประสบความสำเร็จในการค้าขายก็เริ่มค้นคว้าในมหาวิทยาลัย แต่บรรดานักวิชาการพากันหัวเราะเยาะว่าเป็นการแสวงหาความสุขของคนร่ำรวย
จะหาเมืองทรอยเหรอไปเชื่อเรื่องที่แต่งขึ้นเป็นตุเป็นตะวะโถเอ้ย
พวกเราเห็นจะสู้นักวิชาการมือใหม่อย่างนี้ไม่ไหวหรอก
โธ่
เมื่ออายุใกล้ห้าสิบปีชุลิมันก็เริ่มทำการสำรวจบริเวณรอบๆกรีก พวกประจบประแจงก็มาคอยดูการสำรวจที่แสนยากเย็นแสนเข็ญนานหลายเดือนแต่ค่อยๆหายไปทีละคนสองคน ผมว่าคุณไปได้แล้วนะ ผมไม่ได้หวังหาเมืองทรอยเพื่อหวังความร่ำรวยอะไรหรอก กำลังไล่ตามความฝันเมื่อตอนเป็นเด็กอยู่เท่านั้นเองนะ
โธ่อย่าพูดอย่างนั้นสิครับจมูกของผมมันได้กลิ่นนะความตั้งใจที่แน่วแน่ของคุณนั่นแหละจะทำให้ขุดพบเมืองทรอยอย่างแน่นอนเลยทีเดียวอยากให้ถึงวันนั้นจังเลย
โถยหนวกหูนะ
อ่ะ ดุจังดุจัง ไม่พูดก็ได้ครับ
ฮะ
เป็นอะไรไปครับ
ภูเขา
อ่ะอ่ะ
ทางที่ใต้มีภูเขาอยู่
ชะชะ อ่ะอ่ะ
ใช่แล้วภูเขาลูกนั้นแหละต้องใช่ภูเขาที่ชื่อว่าอีดะในสมัยนั้นแน่ๆเลย ต้องใช่เด็ดขาดเลยดูนั่นสิทางเหนือมีทะเล นั่นยังไง ระยะทางขนาดนี้แล้วก็ไปกลับสามเที่ยวในวันหนึ่งได้แน่นอนอยู่แล้วอะ ฮะ
อืมอืมอืม
โฮเมรอสเขียนเรื่องจริงเห็นไหม ไม่ได้แต่งขึ้นมาเลย
อ่ะอ่ะอ่ะได้กลิ่นแล้วได้กลิ่นเมืองทรอยแล้วล่ะโอ้โหเมืองทรอย <laughs> เฮ้ยกลิ่นหอมหวนจริงๆ
ช่วยมันได้จ้างคนนับร้อยมาทำการขุดเขาซึ่งปัจจุบันเรียกว่า อัสริ บรรดานักวิชาการที่เคยหัวเราะเยาะต่างก็เร่งมาดูกันแต่พอเห็นการขุด เป็นไปไม่ราบรื่นก็
การขุดครั้งนี้ไม่มีหลักฐานทางวิชาการยืนยันเลยนะ
อืมมันก็ไม่ต่างอะไรกับการใช้คนเป็นร้อยมาช่วยกันทิ้งสมบัติของตัวเองหรอกนะ
นั่นน่ะสิ
โธ่
โถ่
ชีวิตของเขา จะจบลงโดยไม่มีความหมายจริงๆซะแล้วเนี่ย อะ นี่ นี่มัน อิฐแดงนี่ อะ แล้วนั่นก็ใช่ มีรอยไหม้ด้วย กำแพงอิฐบล็อก กำแพงอิฐบล็อกที่ไหม้ไฟ และแล้วความฝันในวัยเยาว์ของชุลิมันก็เป็นจริงขึ้นมา ทรอยที่เสื่อมสลายไปพร้อมกับกองเพลิงที่นี่แหละคือซากของมัน อ่า ถูกเผาไหม้ไม่มีชิ้นดีเลย โอ้ ดูสิเนี่ย ถูกไฟล้อมรอบจนไม่มีเวลาจะขนเอาสมบัติออกไปด้วยซ้ำไป อะไรกันนี่ นี่ก็คงเป็นประตูที่ขนเอาม้าไม้เข้ามาแน่ๆเลย
อ่าสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วค้นพบเมืองทรอยแล้วค้นแล้วค้นพบแล้วทีนี้ก็ต้องแตกตื่นกันไปทั่วโลกแน่ๆเลยฮ่าฮ่าเฮ้ยขนลุกไปหมดเลย นี่แหละนี่แหละคือเป้าหมายจะมีอะไรมากกว่านี้ฮ่าสำเร็จแล้วสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้ว แกแหวนเงินทองเยอะแยะเลยฮ่าฮ่า
การขุดพบเมืองทรอยของชลีมัน ได้มีอิทธิพลต่อโบราณคดียุคใหม่อย่างมาก แต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับชลีมันก็คือการเชื่อมั่นในความฝันในวัยเยาว์นั่นเอง เด็กๆเอ่ย ความฝัน ความฝัน อย่าได้ทิ้งมันไป การทิ้งความฝัน การเลิกฝัน มันเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย เสียดายซะยิ่งกว่าการทิ้งทรัพย์สมบัติเงินทองซะอีก